ผมจะย้ำเรื่องนี้เพื่อให้เห็นว่ามันมีอะไร ผิดปกติหรือเปล่านะครับที่พยายามยัดเยียด การเป็นฆาตกรด้วยการอ้างว่าบุคคลนั้นไม่มีแรงจูงใจครับ แต่วางแผน ร่วมกันวางแผนฆ่าเด็ก อันนี้ผม ปฏิเสธ ความคิดนี้โดยประการทั้งปวงนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับทางไปถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยคนที่จะซวยคือ ผู้ปกครองครับ เด็กสามขวบคุณไม่ควรจะปล่อยไว้ นอกสายตาคุณ นะนะฮะอย่างนี้นะประการนี้นะฮะ และใครๆก็แล้วแต่ครับจะอ้างว่า เป็นญาติพี่น้องที่ร่วม คอยเลี้ยงดูแทนพ่อแม่มาหลายครั้งหลายคราตั้งแต่เด็ก แล้วจะเอาอาศัยจุดนี้ครับอาศัยจุดนี้ที่คอยเลี้ยง คอยดูแลแทนในเวลาจำเป็น ในเวลาจำเป็นฮะ นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าถูกนำเส้น ความห่วงใยเล็กๆน้อยๆของความเป็นเป็นญาติเนี่ย ให้มาฆ่าเด็กครับ ผมจะย้ำเรื่องนี้ทุกวันทุกวันว่ามันผิดจากความเป็นมนุษย์หรือเยี่ยงมนุษย์ไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมครับเขาจะนึกถึงเรื่องนี้ครับว่ามันไม่ใช่ แน่นอน ต่อให้คุณสร้างหลักฐานมาจนเหมือนเสมือนจริงได้ แต่ในความพิจารณาของคุณที่มีหัวใจความเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยเนี่ย คุณจะไม่คิดอย่างนั้น มันต้องมีปัญหาใดๆ คุณต้องเคยอยู่กับครอบครัวบางครอบครัวที่พ่อแม่อาจจะเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วโมโหลูกทุบตีลูก แล้วครอบครัวอื่นไม่กล้าเข้าไปช่วย ได้แต่เวทนามันมีครับ บางครอบครัวแจ้งตำรวจครับว่าทำร้ายเด็ก เคยมีใช่ไหมครับ ดังนั้นเรื่องการทำร้ายเด็กเหล่านี้ไม่ปรากฏว่าเป็นพ่อแม่คนอื่นมาทำแน่นอนครับ ไม่มีฮะยกเว้นคนนั้นไปตรวจแล้วกลายเป็นว่าเป็นคนบ้า เป็นไม่ได้ครับเป็นคนบ้าสติเลอะเลือน ดังนั้นคนมีลูกมีเต้านะครับคุณต้องหนีบลูกไปทุกครั้ง ไม่ให้ลูกอยู่บ้านคนเดียวเดี่ยวๆหรือต่อให้อยู่กับเด็กด้วยกัน ลูกด้วยกันดูแลก็ไม่ควรจะประมาทเรื่องนี้ เรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่องของมีคมเรื่อง อะไรต่างๆแบบนี้ครับต้องระวังครับ แม้แต่หมามันยังกัดเด็กครับ น่านะครับผมจะย้ำเรื่องนี้ตลอดนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็ อืม เรื่องอะไร ที่มีข่าวแว่วๆนะครับพอดีไปฟังแอดชัยด้วยก็คือผมได้ยินข่าวนี้แล้วล่ะ ได้ยินข่าวนี้แต่ว่าทุกคนคงคงได้ยินแล้วมั้งครับ ที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญชาญชัย ทำอะไร ให้เห็นว่าเป็นจิตอาสา งานงานต่อมาที่ถนัดก็คือ กระโดดไปเพื่อจะ ที่ใดมีเรื่องบาดหมางทางอะไรต่างๆ แกจะไปและไปเลาะไปเล็มเข้าแล้วก็หรือกระโดดเข้าไปเลยก็มาแสดงออกเลยในเรื่องนั้นๆแกก็จะได้แสงไปแบ่งแสงออกไป แบ่งแสงไป ในที่สุดถ้ามีคนไว้วางใจก็จะแสดงอภินิหาร ในการตามฟ้องตามร้องลุงพล ถูกคนนี้ฟ้องร้องหลายเรื่อง นะครับ จนที่สุดก็เป็นน้าก็โดนด้วย ขณะเดียวกันผมก็เพิ่งได้ยินว่าตัวท่านเองเนี่ย มีคดีค้างไว้เยอะบางคนบอกสี่สิบคดีผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ล่าสุดมันมีเรื่องอีก อาจจะเป็นเพราะว่า มันจะมี ช่วงรอยต่อก็ได้ครับช่วงรอยต่ออะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ มันจะมี คลื่นลูกใหม่กำลังจะมาคลื่นลูกเก่าก็กำลังถดถอยเขาเรียกว่ามันประมาณว่าเป็นรอยต่อแห่งอำนาจก็ได้ครับ เพราะว่าล่าสุดที่ว่าข่าวเนี่ยมันมีการลื้อคดีคนคนหนึ่งออกมา หรือคดีคนคนหนึ่งออกมาครับ ทำไมจึงต้องรื้อครับ แสดงว่ามันถูก เงียบหายไปใช่ไหมฮะ เรื่องบางเรื่องในประเทศไทยเราสามารถปล่อยให้เรื่องเงียบหายไป เหมือนไฟไม่ฟางนะครับประเทศไทยเรา จะลืมง่ายๆครับ มีคนแง้มๆมาโอ้โหทำไปแทบทุกหลายจังหวัดมากครับ นะฮะไม่รู้จะทำสถิติไปถึงไหนถ้าเป็นเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ โอเคครับก็เรื่องนี้ก็ ติดตามต่อไปครับ นะเหมือนละครซีรีส์ยาวแน่เลยครับ มีคนเขาพิมพ์อยู่ในแอดชัยนะเขาบอกว่า คนคนหนึ่งครับ เวลาตัวเองเจอคดีเนี่ยเขาจะใช้สามหลักการเท่านั้นครับแล้วก็หลุดลอยครับสามหลักการหลุดลอยคืออะไรครับหนึ่ง บอกว่าไม่มีทนาย สอง ขอความเป็นธรรม สาม ป่วย อันนี้เขาเองเขาพิมพ์นะเออผมก็เคยได้ยินมา ลุงพลเป็นนักอ่าเป็นเป็นแมนกว่าครับลุงพลไม่เคยขอความเป็นธรรม ใดๆลุงพลไม่เคยป่วย ลุงพลไม่เคย อ้างว่าไม่มีทนายครับ นะครับ มีแต่รอทนาย ไม่เคยอ้างว่าผมไม่มีทนายครับ ให้ให้เวลาผมหน่อย จึงได้มีจึงมีข่าวว่ามีคนคนหนึ่งครับ โดนมาเกือบสี่สิบคดีแต่ไม่เคยมีทนายผมก็เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่านะฮะ ต่อมาก็เขาบอกว่าเมื่อมีเรื่องใดๆมาถึงปุ๊บคือมันจะมีคำว่ามนุษย์สิทธิมนุษยชนครับแกจะใช้ประโยชน์ในคำนี้มากที่สุด เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ต้องยอมครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ต้องยอมแกเพราะว่า ไม่มีใครอยากมีเรื่องเนี่ยฮะกับกับบุคคลนี้ครับไม่มีใครอยากมีเรื่องบุคคลนี้ ที่สุดก็ป่วยครับ มันจะวนกันอยู่สามเรื่องดังนั้นเรื่องแกจึงค้างคามาก ล่าสุดก็เคยมีเรื่องว่าถูกฟ้องตัวอะไรอีกแล้วครับเยอะแยะ แปลกมากทำไมแกไปเกี่ยวข้องทุกเรื่องเลยผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ตัวท่านเองก็ทำให้คนอื่น ไปฟ้องคนอื่นเป็นว่าเล่นครับ เหมือนกับว่าใครมีความทุกข์ในคดีความที่ท่านนี้จัดให้ นั่นคือเป็นกรรมของเขาด้วยนะกรรมของเขาบางคนบอกว่าปีหน้าน่าจะกรรมโฮม <laughs> นะ ทางทางน้องมนโอมคือโฮมซับ แต่บางคนอาจจะถึงเวลาโฮม โฮมกรรม โฮมกรรมมันมีกรรมดีกับไม่ดีครับ นะครับก็โอเคครับก็ว่ากันไปนะครับ บางคนบอกว่า ปีหน้าเออถ้าเป็นปีหน้าก็เป็นไปได้ครับเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จะ เขาเรียกว่าค่อยๆเสื่อมค่อยๆหมดไปด้วยโลกธรรมแปดครับ มียศเสื่อมยศ มียศเสื่อมยศ มีอำนาจเสื่อมอำนาจนั่นแหละครับ มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมก็เลยบอกว่า กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำใครทำกรรมใดไว้ ก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้น นะครับ น่านะครับนะ ผมจะมาเล่าเรื่องนี้นะครับ คือมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ มันมาจากพระสูตรนะครับลองตั้งใจฟังนะครับที่ผมจ่อหัวแคปชั่นไว้นะครับว่า มโนกรรมมีโทษร้ายแรงที่สุดครับ คือพวกเราจะมีความเข้าใจแค่ว่า คำพูดกับวาคำพูดเนี่ยกับการกระทำเนี่ย ทางโลกสามารถเอาโทษได้ครับ เอาโทษหรือบัญญัติกฎหมายเอาผิดได้ก็คือคำพูดและการกระทำ ยกเว้นทางใจ ดังนั้นคุณคิดอะไรไม่มีใครอ่านความคิดคุณได้ไง ถ้าทางการมีเครื่องมืออ่านความคิดมนุษย์ได้เนี่ย บางครั้งเขาก็จะอาจจะออกกฎหมายห้ามคิดแบบนั้นห้ามคิดแบบนี้ คิดปุ๊บผิดกฎหมายเลย <laughs> นะ ยังไม่ได้นะฮะก็เหลือแต่ว่า เวลาคุณคิดเนี่ยแล้วคุณยังไม่พูดไม่กระทำก็ไม่มีใครรู้คุณก็ไม่ผิดกฎหมาย เวลาคุณพูดออกมา ไปเข้าเงื่อนไขผิดกฎหมาย เช่นด่าหยาบคายโกหก นะครับพูดออกไปทางสาธารณะ ทำให้คนอื่นเสียหายปุ๊บก็ผิด การลงมือทำใดๆที่ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย หรือทำให้เกิดการเสียสูญเสีย ชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นคุณก็ต้องผิดไปตามกฎหมายคือคำพูดและการกระทำ แต่เราไม่เคยรู้เรื่องนี้ ใจเป็นประธานครับ ความคิดคุณยังไม่ทิ้งความคิดที่เป็นอกุศลปุ๊บ แล้วคุณไปพูดออกมาเขาก็รู้แล้วว่าคุณกำลังโมโห ถ้าเขาไม่ไม่สังเกต อารมณ์ทางร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปตาแดงกล่ำ นะครับ หน้าบูดเบี้ยวเหมือนคนกำลังโมโหโทสะเต็มที่เนี่ย นะครับก็ต้องข่มใจข่มใจนะประมาณประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณข่มใจได้ ไประยะหนึ่งความคิดเร็วๆเหล่านั้นมันก็ดับไป กิริยาอาการของคุณมันก็จะ เบาลงมันก็จะสงบไป นะครับ คำพูดก็หนักปากหน่อยก็เลยไม่ด่าออกไป เพราะว่าความคิดมันเปลี่ยนแล้ว แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนความคิดมันจะไปในเรื่องของ คำพูด มือสั่น จนด่าออกไปนะ ถ้าด่าออกไปมันยังไม่ดับนะถ้าความคิดยังไม่ดับด่าแล้วอ่ะต่อไปก็ลงไม้ลงมือนี่คือทางไปของโทสะครับ มันจะพัฒนาแรงขึ้นแรงขึ้น จนครบการกระทำคือ คิด พูดกระทำบางคนคิดแค้นมากไม่พูดครับ ลงมือทำเลย คนนี้แบบนี้น่ากลัวครับ เดินเดินมาแล้วก็ทุบเลยเงี้ยน่ากลัวครับไม่มีใครอ่านความคิดได้ไงครับบางทีก็มนุษย์ ก็มาทำใส่หน้ากากไงครับ พูดดี พูดดีครับแต่ในใจมันอีกแบบครับนี่ก็เป็นอีก การเรียนรู้ของคนชั่วครับ เขาเรียกว่า ใส่หน้ากากครับ กลั่นแกล้งพูดดียิ้มแย้มแจ่มใส พอลับหลังก็อีกแบบนั่นเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครตรงไปตรงมาคือโมโหก็โมโหเลยอันนี้ก็อีกแบบเราพอจะรับมือได้ครับ แต่ถ้าใครมาแบบเนียนๆเนี่ยแต่คนความชั่วนะแต่เนียนนะฮะ ก็ดูกันต่อไปบางคนพูดขวานผ่าซาก ขวานผ่าซาก นะครับ มันรู้นิสัยไงฮะถ้ารู้นิสัยก็เป็นไรเมื่อเรารู้นิสัยแล้วก็ไม่โกรธเขาเออมันพูดอย่างนั้นแหละ พูดเหมือนมะนาวมีน้ำขวานผ่าซาก แต่ถ้าคุณไปอยู่ในที่หนึ่งที่เขาไม่รู้จักคุณนะ เขาก็ต่อยคุณสิครับเขาก็โมโหสิ ดังนั้นเขาเรียกว่าต้องมีอีกอันหนึ่งคือกาลเทศะ อ่ะเมื่อกี้เห็นคนตอบ ถูกไปแล้วนะว่า อ๋อเพราะมโนกรรมนะฮะให้ผลร้ายแรงฮะอ่ะต่อมานะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะแต่ผมจะอ่านคำนี้นะ การกระทำทางใดมีโทษมากที่สุดมีโทษนะครับ เราจะไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าคนที่พูดต่อไปนี้ครับ เป็นพระพุทธเจ้าครับ มีคนชื่อหนึ่งของนิครนนะครับสมัยก่อนมันจะมีลัทธิต่างๆอย่างเจ้าลิจฉวี นิครน แล้วก็ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ อะไรอีกอะที่เป็นสมัยก่อนนะครับ นะครับ เอาว่านิครมเนี่ยก็คือ มีความเชื่อชื่อหนึ่งเรียกว่านิครนนะครับนิครนนะครับ เจ้าของศาสดาของนิครนก็คือเขาเรียกว่า อะไรสักอย่างลืมแล้วนะฮะเอาเป็นว่านะครับคนนี้ชื่อว่าทีคตะปัสสีนิครนนะครับ ได้เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้านะครับว่า ชื่อพระองค์นะครับ ชื่อพระองค์พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ ที่ท่านเป็นศาสนิกชนนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับ ชื่อพระองค์ที่ถูกขานกันแทนกาย ตอนนั้นนะครับ จะเรียกพระองค์ว่าท่านพระโคดม ท่านพระโคดมพระองค์เล่าช่วยเล่าเรื่องย่อๆบัญญัติ ทันทะคือการกระทำอันการกระทำนั่นแหละฮะ ในการกระทำบาปกรรม ทันทะคือเกี่ยวกับผลนะครับการกระทำ นะในการทำบาป ในการเป็นไปแห่งบาปกรรมไว้เท่าใด พระองค์ก็ตอบว่า ทีคตปัสสี ตถาคตจะบัญญัติว่ากรรมกรรมใดนี้เป็นอาจินนะครับ นะครับท่านนี้ก็ ทูลตอบว่าทูลถามต่อไปว่าท่านพระโคดม ก็พระองค์ย่อมบัญญัติกรรมในการกระทำบาป ในการเป็นไปแห่งบาปไว้เท่าใด นะครับ พระองค์ก็ตอบว่า ทีคตปัสสีเราย่อมบัญญัติกรรมไว้ ในการกระทำบาปนะครับ ในการเป็นไปแห่งบาปกรรมไว้สามประการนะครับประการที่หนึ่งคือกายกรรม ประการที่สองคือวจีกรรมประการที่สามคือมโนกรรม ท่าน ทีฆปัสสีก็ทูลถามต่อว่า ท่านพระโคดมก็กายกรรมอย่างหนึ่งวจีกรรมอย่างหนึ่งมโนกรรมอย่างหนึ่งมิใช่หรือเนี่ย เริ่มจะผิดคำสอนของ ของ ของนิครนกับพระพุทธเจ้าแล้วนะฮะ นะครับ พระองค์พูดไว้สามประการเลย ฟังดีนะฮะ แต่ ทีฆวิทีฆตปัสสีกับมามาแย้งว่าเอ๊ะ นะครับ ทำไมอ่ะกายกับกายกรรมอย่างหนึ่ง วจีกรรมอย่างหนึ่งมโนกรรมอย่างหนึ่งไม่ใช่หรือนะครับพระองค์ก็ตรัสเออพระองค์ก็ตรัสตอบว่าทีฆปัสสีกายกรรมอย่างหนึ่งวจีกรรมอย่างหนึ่งมโนกรรมอย่างหนึ่ง นะนะฮะท่านพระโคดมก็ บรรดากายกรรมสามประการที่จำแนกไว้ ออกมาแล้วและส่วนต่างกันเหล่านั้นกรรมไหนคือ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่พระองค์บัญญัติว่ามีโทษมากกว่า ในการกระทำบาป ในการเป็นไปแห่งบาป พระองค์ก็ตอบว่า ทีฆตปัสสีบรรดากรรมทั้งสามประการที่ว่ามานี้ จำแนกออกแล้วเป็นคนละส่วนกันเหล่านี้ เราบัญญัติมโนกรรม มีโทษมากกว่า ในการกระทำบาปนะครับ ในการเป็นไปแห่งบาปกรรมเราจะบัญญัติกายกรรม วจีกรรมมีโทษมากกว่าเหนือ มโนกรรม หามิได้นะฮะ หามิได้นะครับ ทีนี้นี่คนก็งงครับ หาว่า มันไม่ตรงกับศาสดาเขาสอนไงฮะ ท่านก็เลยตอบว่า ถามอีกทีนะฮะ ท่านพระโคดมพระองค์ตรัสว่ามโนกรรมหรือ พระองค์ก็ตอบว่าทีฆตปัสสี เรากล่าวว่ามโนกรรม สมัยโบราณเวลาเขาตอบอะไรยืนยันชัดเจนจะตอบสามรอบนะครับดังนั้น คำว่า สามครั้งมันก็เลยเป็นนัยยะในหลายเรื่องนะครับ เมื่อ ท่านพระพระพุทธเจ้าตอบ นิครนครั้งแรกว่ามโนกรรม นิครนก็ยังไม่มั่นใจครับตอบถามต่อครับท่านพระโคดมพระองค์ตรัสว่ามโนกรรมหรือที่ว่ามีโทษมากกว่านะครับ พระองค์ก็ตอบต่อว่าครั้งที่สองนะครับ อ่าครั้งที่สามสิอันนี้ครั้งที่สามทีฆปัสสีเรากล่าวว่ามโนกรรม ที่มีมีโทษมากกว่าวจีกรรมและกายกรรมนะครับ เมื่อท่านเมื่อพระพุทธเจ้าทรงตอบ นะตัดตอบไปสามครั้งนะครับ นะครับ ทีฆปัสสีนิครนก็ นะครับ ให้พระองค์ยืนยันสามครั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยลุกแล้วก็เดินออกไปเลย เดินออกไปเลย นะครับ นะฮะประมาณว่า ทีฆปัสสีนิครนให้พระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ในการตรัสถึงสามครั้ง ด้วยประการฉะนี้แล้วก็ลุกจากอาสนะ ไปหานิครนนาฏบุตรถึงที่ นิครนนาฏบุตรคือศาสดาของนิครนนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ จริงๆเรื่องยาวกว่านี้นะฮะ พอ ทีฆปัสสีเนี่ยทีฆตปัสสีเดิน ลุกขึ้นไปแล้วมีมีผู้มาสอบถามพระองค์ว่า พระองค์ทำไม ทำไม เรื่องนี้จึงพระองค์จึงตอบว่า มโนกรรม มีมีโทษแรงกว่าวจีกรรมและกายกรรม ทีนี้พระองค์ก็ยกตัวอย่างนะครับ คนนั้นเนี่ยออกไปแล้วไม่ได้ไม่รู้นะพระองค์ก็ยกตัวอย่างว่า มี ผู้โจรผู้ร้ายคนหนึ่งนึกอย่างนี้ว่า จะไปปล้นบ้านหมู่บ้านนั้นนะ นะเพราะว่า เขาคิดในใจเท่านั้นนะครับว่ามันทำได้มันทำให้ทำโทษได้มันให้โทษมากกว่าเพราะว่า โทษในสิ่งที่เขาคิดนั่นแหละครับมันทำให้เกิดความ คิดในทางที่ชั่วได้ได้ไวได้เยอะ โดยพวกเราหรือคนทุกคนไม่ได้คิดว่าแค่คิดเฉยๆคงไม่เป็นไรมั้งแต่พอมาอ่านพระสูตรนี้แล้วเริ่มตระหนักแล้วครับว่าอย่าคิดไม่ดีอย่าคิดดีกว่าครับ เพราะให้โทษร้ายแรง พระองค์ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าประมาณคร่าวๆนะพอให้เป็นเนื้อนะก็คือ ถ้ามีโจรผู้ร้าย มาในบ้านบ้านหนึ่งแล้วก็บอกว่า โมโหมากฉันจะ นำสัตว์ทั้งหมดในหมู่นั้นบ้านนั้นน่ะมามาสับ ให้ละเอียดหมดเลยเนี่ยให้เป็นกอง ก้อนเนื้อกองเดียวกันเนี่ย กับคนคนหนึ่ง จะใช้กำลังตัวเองนะครับในการไปจับสัตว์ฆ่า เสร็จแล้วก็ไปจับอีกสัตว์หนึ่งฆ่า มันได้ทีละตัว แต่ความคิดเขาน่ะก็คือ จะจับสัตว์ทั้งหมดมาและมาสับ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 เป็นชิ้นๆแล้วก็กองเป็นก้อนเนื้อเดียวกัน พระองค์ก็บอกว่านี่แหละคือให้โทษร้ายแรงกว่าคือคิดชั่วได้ทีเดียวเลย แต่ถ้าลงมือทีละมันได้ทีละตัวนะ พระองค์ก็ยกตัวอย่างอีกนะครับว่ามี ผู้ที่มีฤทธิ์แรงกล้าผู้ที่มีแรงกล้า นะครับ บอกว่าตัวเองจะใช้ฤทธิ์ตัวเองเนี่ย ในการเผาหมู่บ้านทั้งหมด ให้เป็นเพลิงไหม้ทีเดียวพร้อมกันทั้งหมด คือคิดชั่วคิดคิดชั่วได้ทีเดียวอ่ะ แล้วพระพระองค์ก็ลักษณะเหมือนว่าถ้ามี ใครคนใดคนหนึ่งที่บอกว่า ฉันจะ เผาบ้าน เผาบ้านไปทีละบ้านเนี่ยก็คือเผาเสร็จแล้ว วิ่งไปเผาบ้านต่อไปวิ่งเผาบ้านต่อไปอันนี้กว่าจะได้กว่าจะหมดครับเหนื่อย แต่มันนี่จะเสกเลยว่า จะทำให้บ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นเพลิงทีเดียว ในในฤทธิ์ของตัวเองเห็นไหมครับ อันนี้คือคิดแล้วมันให้ผลร้ายแรงกว่าทีเดียวเลย บางคนอาจคิดว่าเฮ้ยแค่ความคิดมันไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง พอท่านรู้แล้วว่าศาสนาพุทธสอน กรรมสามทางคือมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม พระองค์ตรัสชัดเลยนะครับว่าพวกเราเห็นแล้วนะครับ มโนกรรมให้ผลร้ายแรงกว่า อย่างนี้แหละครับคือเราคิดให้มันเสร็จสำเร็จร่วมยอดอย่างไวครับ ใครชอบไปแช่งคนอื่นนะครับ ให้ตายทั้งโคตรเนี่ยนั่นเห็นไหมครับ เวลาคุณคิดเนี่ยมันให้โทษร้ายแรงกว่า แต่ถ้าคุณบอกว่าแล้วฉันจะฆ่าทีละคนเนี่ยเห็นไหม ทั้งโคตรนี้คุณก็หาทางที่จะฆ่าทีละคนก็ยากแล้วครับ กว่ากายคุณจะทำบาปฆ่าทั้งหมดบางทีคุณก็โดน จับแล้วแต่ความคิดของคุณคือคุณจะฆ่ามันทั้งโคตร จะเอาทั้งโคตรมา เห็นไหมฮะ มันเป็นการพูดเออมันเป็นความคิดที่สำเร็จ แม้แต่ยังไม่ได้กระทำก็แล้วกัน พอเข้าใจยังครับว่า มโนกรรมให้โทษร้ายแรงกว่าคือคิดทำลายได้เยอะกว่า นะนะ ทีนี้เราก็เรารู้แล้วครับว่า มโนกรรม เป็นโทษแล้วครับ มโนกรรมเป็นโทษแล้วครับ แต่เราไม่ค่อยสนใจเราคิดว่าแต่ทางโลกของเราเนี่ย ให้โทษทางโลกก็ได้ครับคือคำพูดและการกระทำสามารถลงโทษได้ครับ มีบัญญัติกฎหมายเอาโทษได้ในการด่าในการใส่ร้ายคนอื่น ให้คนอื่นเสียหายใช่ไหม ต่อมาก็คือการลงมือทำครับเราทำให้คนอื่นเดือดร้อน ให้เขาเสียทรัพย์สิน และ ทางร่างกายเขาก็ถูกฟ้องครับเห็นไหมครับ อย่างเหลือเหลืออย่างเดียวครับก็คือทางความคิดมันยังเอาโทษไม่ได้ในทางในทางโลกนะ แต่ทางกรรมเรียบร้อยแล้วครับย้ำยังครับว่าความคิดชั่วเนี่ยไม่คิดเสียดีกว่านะครับ ความคิดชั่วไม่คิดเสียดีกว่า ได้ความได้ความรู้นี้แล้วนะครับ ผมถึงบอกว่าคนที่อ้างว่าจะไปถือศีลกินเจเนี่ย ทำได้แค่เดียวคือปิดวาจาคือไม่พูดคำชั่วครับ หรือไม่ไม่กระทำชั่วไปถือศีลครับ แต่ถ้าคุณไปนั่งสาปแช่งใครนั่งด่านั่งว่าใคร โกรธแค้นใครอยู่ ไม่ได้ผลครับ เพราะว่าความคิดเนี่ยมันให้โทษร้ายแรงกว่า แม้นคุณจะไม่ได้ไปทำอะไรคุณนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆก็อ้างแค่ว่ากายไม่ทำบาป วาจาไม่ได้ไปว่าใครอยู่ในวัดถือศีลแต่ ความคิดคุณมันฟุ้งซ่านไปหมดแล้วครับ มันจะเกิดวิตกสามครับ กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกครับ นี่ก็บาปแล้วครับนะโอเคนะ โอเค ก็สมปรารถนาที่อยากเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับ